สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ TP Property กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้พามาชมบ้าน เดี่ยวนะครับ ในโครงการดุสิตา 1นะครับ เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะครับ เนื้อที่ 60 ตารางวานะครับ หลังนี้จัดพื้นที่ใช้สอยดีมากครับผม มีทั้งสระว่ายน้ำ แล้วก็ตัวบ้าน ทำได้อย่าง เรียบร้อยเป็นสัดส่วนนะฮะ หลังนี้จะ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ด้านหลัง ได้นั่ง พักผ่อน สบายๆเลยฮะ บรรยากาศด้านรอบๆนะครับ ของบ้าน ลองมาชมกันครับ เดี๋ยวพาดูรอบๆบ้านก่อนนะครับ นะฮะ บ้านหลังนี้เลขที่ 2/61 นะครับ ลมเย็นมากเลยครับ ตอนที่เรามาถ่ายทำวิดีโออันนี้ มาครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในบ้านนะครับ เข้ามาถึงปุ๊บเราก็เจอห้องรับแขกนะครับ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ 3-4 ท่านได้เลยนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ มีโต๊ะทานอาหาร อันนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ด้านนี้เป็นห้องนอนด้านหน้าครับ มีตู้เตียงนะครับ เครื่องปรับอากาศนะครับ ถัดมา จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ สำหรับห้องนี้จะห้องใหญ่นิดหนึ่งนะครับ จะมีห้องน้ำในตัว มีทีวีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังบ้านนะครับ ลมเย็นมากๆครับมีศาลานั่งเล่นด้านหลังบ้านนะครับ มีราวตากผ้า นะฮะ ที่มองไปยันหน้าถึงหน้าบ้าน มานั่งพักผ่อนกันได้ ตามสบายเลยครับ ลมเย็นมากครับด้านหลังบ้านสำหรับลูกค้านะครับที่ สนใจบ้านหลังนี้นะฮะ สามารถ ติดต่อเข้ามาที่ TP Property ของเราได้นะครับติดตามทั้งเพจแล้วก็ Facebook นะครับ ของ TP Property ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ